สวัสดีครับวันนี้ poothewall ครับวันนี้ก็นะครับมาดอยจงครับอุทยานดอยจงรัฐลำปางนะครับ ก็ อันนี้อาหารเฉลี่ยนะ อันนี้จัด ของให้ เดี๋ยวแป๊บนึงของให้แต่ละกลุ่มนะเขาแบกไปเนี่ยช่วยใช้มัน นะครับนี่แมงกองละ สวัสดีครับพี่บัตรมาแล้วพี่บัตรแอบไปหาสาวก่อนมาช้า นะครับแล้วน้องขี้เมาครับ คนนั้นนะเดี๋ยวสู้มาดูเองนะครับข้างหน้า ครับนี่ก็เสียขี้เมาเลยครับ ครับเดี๋ยวไปเตรียมของแป๊บนึงนะครับ เอาไม่ไปด้วยกันเหรอ ทำทรงเหมือนไปด้วยกันเลย อันนี้รถจะมาส่งนี่จากจุดบริการเมื่อกี้นะมาจากทางนี้ นี่เราก็จะมาถึงป้ายนี้ ป่าตึงเลียงเหรอไปอีก1 กิโลนะนี่ไปอย่างนี้นะครับวันนี้ก็เอานี้มาวัดด้วยนะครับจากตรงนี้นะ ไปเลยดีกว่า ครับตอนนี้ก็ทางป่าก็จะเป็นแบบนี้นะ มีลำธารด้วย นะครับนี่ลำธาร นี่เราก็ลากมาป่าก็จะแบบนี้ ระยะแรกมีรองเท้างัวด้วย วันนี้ ตั้งแต่ทริป ไอ้ มอยแม่ละเมานะครับ ฝนก็หยุดตกจากที่นี่ได้2 วันแล้ว นะครับไม่รู้ว่า ตอนนี้อากาศก็ปรับ นิดหน่อย ตอนนี้ก็เหนื่อยมากครับ นี่วันนี้บวยติดใจอยู่นะครับบวยมาต่อครับ จากคลิปที่แล้วผ่านมาทีเดียวเอง แล้วหลอกเพื่อนมาอีกคนนึงด้วยนู่น ฮะ คลิปเดียวพอ
พอกันทีกับทริปคุณเอ
เฮ้ยกูว่าหักแน่เลยวะ กูลงล่าง กูว่าไหว
เพื่อความปลอดภัยพี่
ไปครับเดี๋ยวหาแค่นี้นะเดี๋ยวไปถึง โลแรกหรือทางอาจารย์จะถ่ายดู นี่ครับเราก็ไปถึงเนินนะเดินมาได้390 เมตรนะ นี่ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับวันนี้ได้เดินมา300 เมตรนะครับเจอเนินละ เนินกอไผ่ป่ะ ไปครับ ไป นี่เราจะไปรีวิวข้างบนทีเดียวนะครับ เพราะทางมันหินเยอะ เดี๋ยวต้องกิ้งลูกกิ้งด้วยนะครับ เนินก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ชิบหายเหมือนกันครับเนินแบบนี้
เราเห็นแต่บนฟ้าเขาแกเงี้ย
อ่ะครับตอนนี้ก็เดินมาช็อตแรกก็ดันช็อตแรกนะถึงตรงนี้ครับก็ดันช็อตที่สองนะครับตอนนี้ถึง500 เมตรตรงนี้นะ500 เมตรนะครับ เป็นไงน้องพันพัน
เหลืออีก8 กิโล
เหนื่อยไหมคะ
7 โล7
ไม่
ร้อนมันไม่เหนื่อยมันร้อน
ป้ายเขาอย่างเงี้ยรีวิวเขา8 โลใช่ไหม เจ้าที่ป้ายพี่ดูเมื่อเช้า7 โลครึ่งแล้วเจ้าหน้าที่บอกเมื่อเช้าเท่าไหร่
9
9เหรอ
รีวิวเนี่ยบอก8ไอ้บอก8
เท่าไหร่นะ8
8ไม่8แล้ว8 8รีวิว8
8ครึ่ง
ร้อนมากทุกคน
แล้วก็มาดูไอ้ป้าย7 ครึ่งแล้วเจ้าที่คนนำทางบอก9 โล
โอเค25 โลทั้งนั้นนะ รวมให้
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าของเราจะเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ
อยู่เท่าไหร่แล้วของพี่ปู่
ครึ่งโล
เฮ้ยตึงใกล้ๆกันอยู่
พี่ปูผมรวมให้แล้วจริงเหรอพี่
ของพี่
600
644 604
เอาเชื่ออันเยอะสุดนี่700แล้ว
ระยะมานะ600 เมตรนะครับ เราก็จะดันเนินแบบเนี้ยมาตลอดทางเลย นะครับ เนี่ยแบบนี้ตลอดทางเลย มี step สั้นนิดนึงประมาณสัก20 เมตรได้แล้วก็ดันอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ในระยะ600 เมตรนะ นะครับ ยังไม่ถึงจุดแรกเลยนะครับ
อยากจะหลอกผู้หญิงแล้วยังหลอกเพื่อนอีกหลอกน้อง
นะครับ ตอนนี้ก็ระยะ700 เมตรนะครับนี่
แม่เราบอก
เป็นไงปอน
เนี่ยชอบถ่ายทางลาดอีกแล้ว
ทางเรียบ
ทางเรียบ
ทางชัน
ทางชัน
หายแล้วเริ่มไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปเนี่ยคน
ชันอีกแล้วครับปังยานั่งรออยู่หน้าแล้ว
ฝั่งย่านี่ที่มากับบวยใช่ไหม
เก็บอะไรอะไร ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดพักจุดแรกนะ ปั่นได้800 เมตรนะครับ
ที่สุดแฮะ
เพื่อกล้อง ใจไหมประมาณ
เพ้อพี่เพ้ออากาศร้อนเริ่มเพ้อ
พี่มดบอกอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเราดันเนินไปต่อนะครับให้ขึ้นเชียร์
เริ่มเพ้อแล้วไง
บนนี้
พี่ถ้าหัวหน้าทิพย์เพ้อเราก็ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงแล้วเดินต่อครับนี่ก็ดันเนินเลย ครับ
พวกเราก็จวดไปเลย
ขาแม่งสั่น
ก็เจอเรียบๆหน่อยนะจากเมื่อกี้เนี่ยที่นั่งแป๊บก็สัก100 เมตรได้ขึ้นมาก็จะเป็นนี้
สูดบรรยากาศ
กลัวเมีย นะครับ นี่เจ้าที่อุทยานมาด้วยคนนึงครับ บอกเพิ่งมาทำงานได้ ชื่ออะไรนะ
ฟ้าค่ะ
ทำงานได้กี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่ง
โดนหลอกขึ้นมาเหมือนกันครับ
ขึ้นมาบ่อยใช่ไหมครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยไง ครับ
รีวิวเต็มที่
ทางชิวๆเดินสบายค่ะ
ไม่ค่อยมีคนมาเนาะนี่เนาะ
ส่วนใหญ่จะ ถ้าผ้าเปิดดอยก็คือประมาณนี้ค่ะเขาจะจองเป็นกรุ๊ปเป็นทัวร์มา น้ำดิบป่าจี้ด้านบนก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ
เนี่ยยังเตรียม
ไอ้น้ำ
ตานะ
เขาเขินกล้องมาพี่
ก็ภาษา FM แล้วนะ
ด้านบนค่ะ
มีไหม
จะได้ทานข้าวตนด้านบนเนี่ย
ปาจิได้นะ
ปาติ
ป่าจี้ก็จะเป็นต้นจี้ที่เป็นสมุนไพรขึ้นรอบๆ
มันมีตาน้ำถูกปาติเหรอ จะได้บอกเขา
เห็นเจ้าที่ว่างั้นนะคะ
อ้าว
เฮ้ยเขามาครั้งแรกไงพี่
กี่โมงแล้วจริง
10 ครึ่ง
พี่มดถึงป่าจี้ยัง
อะไรนะ
จี้จี้จี้
ทางเจ้าน่าจะถึงแล้วมั้งไป
เดี๋ยวรอกินข้าวมันก็ได้พี่มด
ไม่แน่ใจว่าเขาจะกินตรงนั้นเลยไหม
ไม่รอก็เดินไปก่อนแค่นั้นแหละฟังไม่รู้เรื่องไงภาษาไทยนะไม่ได้คุยภาษาอังกฤษ
ไหนคุยภาษาอังกฤษ
ความหมายมันยากไง
อะไร
ใครเห็นก็ว่าทะเลาะ
อันนี้เราก็มาได้โลหนึ่งถึงป้ายนี่แหละ ป่าตึงเลียดครับมันก็จะเป็นที่เลียดๆเนี่ย เจ้าจีก็บอกมา
ไม่ได้เขาไม่ได้ดูมีความรู้แต่ว่าเจ้าที่
แต่เจ้าหน้าที่ทำงานสัปดาห์แรก
ใช่เจ้าที่ทำงานสัปดาห์แรก จะถามอะไรไม่ได้เลยกูเว้ย
เจ้าที่เพิ่งมา
ครับไปแล้วไปกันต่อแล้วก็ดันอีกแล้วดันเดินนะครับ
เจอต้นจะเจอต้นฉันจะเดินกับต้น
ด้านล่างจะเป็นเบญจพรรณพอเราขึ้น
พี่ถามต้นยัง
ป่าก็จะเปลี่ยนเป็น
ไม่ต้นอยากเดินกับฉันผู้ชายคนใหม่ผู้หญิงว่าไอ้ผู้หญิงเตะผู้ชายว่าไง
นี่ผู้ชายยังเยอะไม่พออีกเหรอ
ครับตอนนี้เราก็ดันมา
เรื่อยๆจ้ะ
ตอนนี้ 1.2 โลนะครับ 1.2 โล เราก็ดันแบบนี้มาเหมือนเดิมข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับดันมาแบบนี้ แล้วหักศอก
ลมเย็นมากเลย
ไปอย่างนี้นะครับ ครับไปแล้วก็ไปเรื่อย
ๆล่มไปข้างบน
ครับในทางก็อย่างเงี้ยมีเห็นไปตลอดทาง
เจ้าครับตะโกนมาหน่อยว่าเสียงอยู่ไกลไหม
ไป ยุงเยอะอยู่นะครับฝนมันตกไป
ได้ยินไหมครับ
ไกลมากจ้า
นี่นะครับ เราก็เดินมาได้ เราเดินได้ประมาณ 1.5 โลนะครับจะเดินมาแบบนี้ดันเนินมาเรื่อยๆนะครับมันเป็นทางรถเก่าอะ ครับ น่ารู้มันใช้ก็ต่ำกว่า10 ปีแล้วมั้ง นะครับแล้วก็ดันขึ้นไปบนใช่ไหม อย่างเงี้ยมันเหมือนทางเป็นทางรถแต่จังหวะต้นไม้มันล้มใส่นะครับ ไปครับไปต่อครับนู่น แดดร้อนๆนะวันนี้นะครับ ไป อันนี้ก็มาได้สักโลแล้วเนี่ย โล6นะ โล6ก็ เจอดันยาวๆนู้นยังไกลเลย ครับหักโค้งมาครับโค้งจากนู่นมานะโค้งจากนู่นมานะหักมานี่นะขึ้นมานี่นะตอนแรกคิดว่าจะหักแถวๆนี้อีกโอ้โหโดนยันยาวเลย นะครับ ไป เดินนี่เอื่อยนะ ซึมๆน้ำตาแตกทางก็จะเป็นหินแบบนี้นะ เดินลำบากนิดหน่อยนะครับหินแบบนี้ ไปต่อดีกว่า อันนี้ก็ ดันยาวมานะครับก็จะเป็นทาง กึ่งจะเรียบนะครับกึ่งจะเรียบไฟกันนะครับ ก็โห ฝนตกหยุดตกมา2 วัน โคตรร้อนเลย แดดเบี้ยงเลยครับลมไม่มีนะครับมาบางครั้งนานๆมาทีนะครับ ไปต่อ ครับเราก็ถึง ทางนั้นเป็นทางรถเก่านะ เราก็ดันเมินเมื่อกี้จากนี้มาก็ดันมาเรื่อยๆตรงนี้ทางปิด มีป้ายอย่างนี้ ดันเนินน่าจะอ๋อ มันหักข้างหน้าซ้ายนู่นนะน่าจะหักข้างนี้เป็นร่องทางอยู่ นะครับ ไปดูข้างบนดีกว่า ครับ ขึ้นมาจากเมื่อกี้ตรงนี้ นี่ข้างล่างนี่ขึ้นมาหักตรงนี้นะ ดันแบบนี้แก คือทางดัดสลับฟันปลายเรื่อยๆนะ ร้อนชิบหาย ไปกันต่อไป จากเมื่อกี้นะ จากเมื่อกี้ที่ตรงโค้งนี่ นะครับ โน่นขึ้นอย่างเงี้ยแดงอย่างเงี้ย นี่โค้งนะ ไป
เงียบเลยนะ
อยู่ที่หม้อมันแก้เฉย
5 วิอ่ะ
ครับพ้นตรงนั้นก็คือโค้งตรงนั้น นะครับแล้วก็ถึงนี่
เหี้ย
เนิน น้ำดิบบ่อจี้แล้วนี่ครับปลายข้างหน้านะ
แย่เลยฮะ มันไม่สด
นะครับเดินเดินด้านนี้ พักกินข้าวต่อ
มันจุกมันแบบ
นะครับ
อบอวนอย่างไง
มันไม่เดินแบบสดๆเลยนะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ยกเว้นวันหนึ่งอ่ะ5 โลครึ่งแรกอ่ะ5 โลครึ่งจริง
เออ
แต่อันนั้นอ่ะเป๊ะ
ครับอันนี้ก็มาถึงแล้ว กินข้าวตรงนี้นะเราก็จะออกเดินทางจากเนิน น้ำดิบบ่อจี้ ความสูงที่อะไรต่อไปป่าสน2ใบนะครับอีก1 กิโลนะถึงป่าสน2ใบนะครับ ตอนนี้ก็ได้โล2 โล 1นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปงี้นะครับ ทางนี้ไปเอาน้ำดิบ นะครับไม่ได้ถ่ายบ่อไปเมื่อกี้ลืมเอากล้องมาด้วย นะครับก็เป็นบ่อเล็กครับซึมไปตามน้ำนะครับประมาณนี้ครับ ไปเดี๋ยวไปต่อทางดันธรรมดา เลยนะครับ สูง1,300นะตอนนี้เราอยู่ที่1,800 เมตรเอ้ย800 เมตร
เพลงขอ
พี่มด
เพลงอะไร
เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันอยู่ตรงนั้น
ไอ้เนินไอ้น้ำเติมน้ำนะก็จะเดินเอื่อยมา ไม่ชันเอื่อยเลย
มันดูไม่เดินเลยวันนี้
ก็เหมือนชันแล้วนะเอื่อย เหมือนใต้เขาไปนะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับที่ นะครับ
แก๊งเรามันจอมหยุดอยู่แล้ว
เพราะอะไรรู้ป่ะกลัวเขาดินทา
เฮ้ย ป่าสนละ นี่ สวยนะ จากนั้นมาถึงนี่ก็ 1.1 โลนะ ที่เย็นๆ นะครับต่อไป ม่อน คำเหลืองนะ แซลมอนก็มี ไปเดี๋ยว พักแป๊บ นะครับตอนนี้ออกจากลังสนนะครับก็ ทางจะเรียบๆเนี่ยไม่รู้อีกนานไหมไกลไหมนะครับตอนนี้เราอยู่ ความสูงที่ 1,000 นะครับ 1,000 นะครับแต่ความสูงที่เรา จะไปมันอยู่ที่ 1,300 นะมันก็เหลืออีกความสูงเนี่ยอีก300 เมตรนะครับ แต่ระยะทางก็ไม่แน่ก็ไกลอยู่ ผมปั่นมาได้3.1 โลแล้ว นะครับเพราะเจ้าที่อุทยานบอกว่าได้ครึ่งทางแล้วนะครับถึงทาง ก็ เขาบอกว่า เนินย่อมๆอีกหนึ่งมั้ง แล้วก็เนินสูงๆชันอีก400 เมตรแล้วก็จบแล้วครับเขาบอกอย่างนี้ ไป ครับแต่ทางก็เป็นอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปเรียบๆแบบนี้ให้รายนานป่ะ นะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินลาบๆมาแล้วก็มาเจอเนินเอื่อยหน่อยนะครับแล้วก็จะเอื่อยขึ้นไปนะครับที่เจ้าที่บอกก็คือผ่านลูกนี้ไปแล้วก็จะเดินทางตรงไปแล้วก็จะขึ้นอีกช็อตนึงก็อาจจะถึงนะประมาณนี้นะครับที่เขาพูดนะคือน้องเจ้าที่นะคือเขา เพิ่งมาทำงานได้5 วันประมาณนี้นะครับแล้วเขามาเดินด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปกันต่อตอนนี้ ปั่นได้3.7 โลนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ปั่นผิดหรือเปล่าแต่ไม่น่าผิดนะเซนซิทีฟก็ไม่น่าผิดนะคือเราขึ้นเนินสูงขึ้นเนินชันๆมานานมากเลยนะ คือระยะนานชันเนินชันมันก็มันจะเหมือนเหวี่ยงอะเนาะ พอรู้สึกเราเหมือนว่าไกลแล้วอะไรเงี้ยความเหนื่อย นะครับ แต่ผมว่าเครื่องมือผมเนี่ย บวกลบไม่เกิน100 เมตรจริงๆนะ อันนี้ครับ ไป ทางไปอย่างงี้นะครับ นี่นะครับมอมคำเหลืองสูง126 101 126นะครับ ต่อไปเด่นตุ่นนะ1 กิโลตัวนี้ได้4.3 โลนะครับ ไปครับนี่ครับ อันนี้คือม่อนคำเหลือง วิวสวยดีมากนะ นี่ไปทางขี่วิบากที่ตากผมเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ชิวๆไป นะครับ ลับๆแล้วก็เจออีกเนินนึง ไป นี้เราก็เดินมาได้ประมาณสัก5.4 โลนะครับ เราก็จะเห็นยอดเขา ข้างหน้าเรา จะมีหลายลูกอยู่
จากตุ่นไปนู่นไกลปะ
ครับ นี่นะ
หน้าตั้งเลย
นี่ครับ เขายอดนู่น เห็นเรานู่นนะ นู่นข้างหน้านะ เดี๋ยวหามุมถ่ายตอนนี้เราจะถึงตุ่นแล้ว นะครับ
ถึงตุ่น
แต่ยังไม่เห็นป้ายนะ
พี่มดถึงตุ่นแล้วจ้า
มาเลยถึงตุ่นแล้วนะครับ ตุ่นก็เลยประมาณโลนึง นะครับ นี่ถึงตุ่นแล้ว นะครับยอดเขา ลูกซ้ายนะก็จะเป็นที่เราขึ้นไปนอนนะครับ เป็นฐาน ของ การตั้งเรดาร์ของทาง กองทัพอากาศนะครับ นี่ เด่นตุนนะครับเด่นตุนครับตุนตะตุนตุนตุนตะตุนตุน ป่าสนนะครับเหลือ1 กิโลนะครับ นี่ครับดอยตุนของเราจะเดี๋ยวเราจะไปลูกข้างหน้านู่นนะครับ บังไปแล้วนะครับลูกข้างหน้า ประมาณนี้ครับ ป่าสน1 โลนะครับ
ปิดท้ายจ้ะ
ครับตอนนี้ก็ถึงป่าสนนะครับ นี่ถึงได้ป้ายป่าสนครับ ก็ต่อไปยอดดอยจงอีก1 กิโลนะครับนู่นยอดอยู่ข้างหน้า นี่แหละล่องนี้นะครับ อีก1 กิโลนะครับถึงแล้วนะครับ ไปแต่คือดันเนินอีก400 เมตรนะครับด่านสุดท้าย ไป ครับได้เวลาจะดันเนินแล้วนะครับนี่ ครับเขาอยู่ตรงหน้านะครับเรดาร์อยู่นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง ไปกันเลย นะครับคือ เดินมาจับเมื่อกี้นี่เลยครับเนินๆครับ นี่นะครับ หนีจากดอยแม่ละเมายังเจอแม่ละเมาศก นะครับไป พี่มวย เดินได้มันก็ถึง100 เมตรไม่ถึง100 เมตร50 เมตรถึงป่ะรู้ว่า เยอะนี่สายตาเลย ไป เดินขึ้นมานะจากนั้นก็ประมาณเกือบ200 เมตรละก็จะเจอเชือกเนี่ย แล้วก็ถึงต้นไม้ต้นใหญ่ไหมแล้วก็หักซ้ายต่อนะครับ เห็นเป็นแดดๆแล้วนะ หักไปซ้ายแล้วหักขวาขึ้นอีกลูกนะ ครับไปต่อ พักขา เดี๋ยวถ้าคิวกินเชื่อพี่ ก็ พ้นจากไอ้ไต่เชือกมาแล้วก็เดินตรงมาหักซ้ายแล้วก็ตรงมาสักพักนะครับก็จะมาตรงนู้นนะ ที่น้องเปิ้ลเดินมานะครับก็จะมาถึงนี้แล้วดันเนินอีกทีนึงน่าจะลูกสุดท้ายแล้วมั้ง นะครับเดี๋ยวรอก่อนพักขาแป๊บนึงนะครับ ตึงเดี๋ยวจะตะคริวกิน นะครับหยุดกันนานไปหน่อย จากเมื่อกี้ที่นั่งพักนะ นี่แหละเดินมาถึงเลย นี่ คือป้าย จุดสิ้นสุด แล้ว นะครับ จากที่นั่งเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย300 เมตร เดินขึ้นมา ถึงแล้วนะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เราจะไปเช็คอินที่ป้ายเพราะอะไร ยอดดอยจง 7.5 ตามที่ป้ายเขาบอกพอดีเป๊ะนะครับไม่ใช่9โลไม่ใช่8โลนะ
มันเป็นนี่เหมือนกับว่า
เอาหลักฐานมาดู พี่ลอยเปิ้ลเฉยๆนะพี่มาแล้ว นะครับเดี๋ยวเรา หา
ยางมาตอย
จุดอะไรแวบๆก่อนนะแล้ว พักผ่อนแป๊บนึง
ว่าตอกลงเปล่า
ไอ้เจ๋งเปรมเก็บไปแล้วเหรอ มีแม็กมีของอะไรวางอยู่ปะ
ไม่มีแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเดินทางกลับนะครับเราจะมีทางกลับมาอีกทางนึงนะเรามาจากนู้นนะครับมาจากนู้นนะ เราจะกลับอย่างนี้เราจะไปดูเครื่องบินตก อันนี้คือโรงนอน ห้องน้ำอยู่อย่างนี้นะครับโรงนอนห้องน้ำแล้วก็นี่ห้องครัวนะครับประมาณนี้น้ำฝนเอาตรงนู้นนะครับ ไอ้ที่ไม่ได้ถ่ายวิวอะไรก็ คือมันมาเย็นแล้วก็ทำเพื่อสุดตอนอะไรก็มันมืดเลยไม่ทำนะครับ เราก็เลยถ่ายตอนเช้านะครับแต่รถ ในระยะทางนะครับเดี๋ยวไปปิดตรงฮอนะ ฮอ โอ้ยเหี้ย ไปดูฮอ
พี่มดได้ยินไหม
ครับเราไปถึงซากนี้ตกแล้ว แต่ส่วนไอ้คนขับเนี่ยเขายกขึ้นไปข้างบนไปแล้วนะ โอ้น่าจะเกิน50 ปีนะผมว่า น่าจะแก่กว่าผมอะนะครับ ดูครับหอทางอากาศนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา วันนี้ก็คือมีอีกกลุ่มหนึงเดินขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปขิงเขานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปปิดคลิปอย่าหายวิวสวย วิวสวย อัดคลิปนะครับก็อะไรดีกว่าทางลงอีกทางนึงเดี๋ยวไปตัดตรงไหนเดี๋ยวไปตัดตรงนั้นเราจะบอกอีกทีนะ เราเจอทางตัดแล้ว ทางตัดก่อนถึงหน่อยนึง เนี่ยก่อนถึงขึ้นอันนี้เอามา200 เมตรได้นะนี่ขึ้น เชี่ยทางนี้ง่ายกว่าอีก <laughs> นะครับประมาณนี้นะ นะครับเดี๋ยวไปปิดคลิปดีกว่า ครับนี่ก็เป็น ดอยจงนะครับอุทยานนะครับจองได้ที่เพจอุทยานเลยนะครับแล้วก็ถามรายละเอียดว่าวันนี้เต็มหรือยังอะไรอย่างงี้ครับเปิดถึงเดือนกุมภานะ เดือนนี้เดือนอะไรวะเจ๋ง เปิดสิงหานะครับนี่เป็น ปีนี้ปี67เป็นกลุ่มแรกที่ขึ้นมานะครับ ปี67นะครับ ก็วันนี้กำลังมีคนสวนมาด้วย นะครับแล้วก็
เจ้าหน้าที่
สวนมาเสร็จแล้วเราก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับวันหนึ่งขึ้นได้แค่20คนนะครับ ค่าใช้จ่าย เดี๋ยวจะไปลงอะไรง่ายแต่ก็ไม่ค่อยได้ลงสักทริปเลยนะครับก็ทริปหน้าว่าจะไป ขับรถนะเดี๋ยวดูวันที่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับpoothewallนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ